กางเต็นท์เล่นน้ำวันนี้ พวกเราพร้อมแคมป์อยู่ที่คชสารแคมป์ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อากาศร้อนๆแบบนี้ ได้มาแช่น้ำท่ามกลางธรรมชาติ นอนฟังเสียงน้ำตก บอกเลย โคตรฟิน ถือเป็นการชาร์จแบตหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งอาทิตย์ ค่ากางเต็นท์เพียงคนละ สองร้อยห้าสิบ บาท ต้องจองก่อนหน้าทางร้านไม่รับ walk in เป็นไง น้ำใสสุดๆไปเลย เรามาดูลานกางเต็นท์กันบ้าง ทางลานมีทั้งลานหญ้าและลานหินสำหรับลานด้านบน ส่วนด้านล่างติดริมน้ำจะเป็นลานหญ้า ทางลานมีรถเข็นคอยให้บริการ ไม่ต้องขนไปขนมาให้มันเหนื่อย ทางลานอนุญาตให้ทำอาหารได้ แต่ห้ามก่อกองไฟบนพื้นหญ้านะ หรือใครไม่สะดวก ทางลานก็มีร้านอาหาร และหมูกระทะเพียงชุดละ สี่ร้อย บาท บอกเลย ส้มตำเด็ดมาก วันหยุดนี้หากเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะไปปักสมอที่ไหน พวกเราแนะนำที่นี่ หรือใครมีลานกางเต็นท์แนะนำ คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวพวกเราจะตามไป